สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Meena Makrakchat นิสิตคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร จะมานำเสนอการสร้าง Quiz App ใน React ค่ะ
เริ่มโดยการสร้างไฟล์ค่ะ เราจะสร้างไฟล์ไว้ที่ Document แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ว่าจะสร้างไฟล์ไว้ที่ไหน ไปที่ Document ค่ะ แล้วคลิกคำว่า New แล้วก็ Folder ค่ะ เราจะตั้งชื่อไฟล์ว่า หกเจ็ด นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ว่าจะตั้งชื่อว่าอะไร เราก็จะ Copy path ไว้นะคะ โดยไม่ต้องเอาตัว C ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ Google Chrome นะคะ ค้นหาว่า create a quiz app using ReactJS ค่ะ เราจะเข้าไป copy code ที่นี่นะคะ ต่อไปเราก็เปิดไปที่ Command Prompt นะคะ เราจะไปเรียกไฟล์ที่นี่ค่ะ ต่อไปพิมพ์ cd และ Ctrl V path ที่เรา copy มาค่ะ แล้ว Enter ต่อไปนะคะ เราก็จะไป copy code มาจาก Quiz App ค่ะ Copy code step ที่ หนึ่ง ค่ะ แล้วก็กลับมาที่ Command Prompt นะคะ Ctrl V แล้ว Enter ค่ะ รอโหลดนะคะ เมื่อโหลดเสร็จแล้วจะขึ้น Happy Hacking ค่ะ ต่อไปไป Copy Code step ที่ สอง นะคะ Ctrl V แล้ว Enter ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ไป Copy Code step ที่ สาม ค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ Ctrl V แล้ว Enter ค่ะ รอโหลดนะคะ เมื่อโหลดเสร็จแล้ว ก็ไปที่ V S Code ค่ะ ไปที่ไฟล์ แล้วก็ Open Folder นะคะ เลือกโฟลเดอร์ที่เราตั้งชื่อไว้ได้เลยค่ะ แล้วก็ Select Folder ค่ะ ไปที่ src หรือ source นะคะ แล้วก็ New Folder ค่ะ เราจะสร้างโฟลเดอร์ Component นะคะ ต่อมาเราจะสร้างไฟล์ .js สี่ ไฟล์นะคะ คลิกไปที่ Component และคลิกที่ New File ค่ะ ไฟล์แรกเราจะสร้างไฟล์ option dot js ค่ะ ไฟล์ที่ สอง นะคะ score dot js ค่ะ ต่อมาไฟล์ที่ สาม นะคะ question dot J S ค่ะ ไฟล์สุดท้ายนะคะ question bank dot J S ค่ะ ตัว B เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ต่อมานะคะ มาเช็ค package dot J S ค่ะ ให้ตรวจสอบว่ามี Bootstrap ไหม ให้ตรวจสอบบรรทัดที่ เก้า นะคะ ถ้าไม่มีให้มา Copy Code ที่ตรงนี้ แล้วไปแทรกบรรทัดที่ เก้า ได้เลยค่ะ ต่อไปจะเป็นการปรับแต่งโค้ดนะคะ ไปที่ C S S ค่ะ Copy Code ทั้งหมดนะคะ แล้วไปที่ app dot C S S แล้วก็ Ctrl A แล้วลบเลยค่ะ เสร็จแล้ว Ctrl V ตรงนี้สามารถปรับแต่งสีตามใจชอบได้เลยค่ะ เสร็จแล้วไปที่ไฟล์และ Save ค่ะ กลับไปที่ Chrome ค่ะ ไป Copy Code JavaScript ตัวที่ หนึ่ง ค่ะ แล้วกลับไปที่ V S Code ไปที่ app dot J S ค่ะ Ctrl A แล้วลบ แล้วก็ Ctrl V ค่ะ ต่อไปนะคะ ไป Copy Code JavaScript ตัวที่ สอง ค่ะ ไปที่ question dot J S แล้วก็ Ctrl V ค่ะ อย่าลืมเซฟนะคะ ไปที่ไฟล์แล้วก็เซฟค่ะ เสร็จแล้วไป Copy Code JavaScript ตัวที่ สาม กลับมาที่ option dot J S และ Ctrl V ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ไปที่ไฟล์แล้วก็เซฟนะคะ ไป Copy Code JavaScript ตัวที่ สี่ ค่ะ ไปที่ score dot J S Ctrl V ค่ะ แล้วก็ไฟล์ Save ค่ะ ต่อมา Copy Code ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ Copy JavaScript ตัวที่ ห้า ค่ะ มาที่ question bank dot J S แล้วก็ Ctrl V ค่ะ แล้วก็ไฟล์ Save เหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็จะมาลองรันดูนะคะ ไป Copy Code npm start แล้วก็ไปที่ Command Prompt ค่ะ Ctrl V แล้วก็ Enter เลยค่ะ อันนี้คือได้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไปปรับแต่งโค้ดในส่วนต่างๆกันค่ะ เริ่มที่ app dot J S นะคะ ไปที่บรรทัดที่ ห้าสิบแปด ค่ะ เราก็จะพิมพ์ว่าแบบทดสอบเรื่องพระอินทร์ในเรื่องเล่าช้างเอราวัณ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ไฟล์แล้วก็เซฟค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไปที่ question dot J S ค่ะ เราก็จะไปที่บรรทัดที่ สิบสอง นะคะ จะมาเปลี่ยนหัวข้อ question เป็นคำถามที่ค่ะ ไม่ต้องใส่ตัวเลขนะคะ เดี๋ยวเขาจะรันลำดับให้เองค่ะ เสร็จแล้วก็ไปที่ไฟล์แล้วก็เซฟได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เราก็ไปที่ question bank dot J S ค่ะ เราก็จะเอาคำถามและคำตอบที่เราเตรียมไว้มาใส่ให้ครบ ห้า ข้อเลยนะคะ อันนี้จะเป็นการใส่ประโยคคำถามนะคะ บรรทัดที่ เจ็ด เป็นการใส่ตัวเลือกนะคะ ส่วนบรรทัดที่ แปด เป็นการใส่คำตอบหรือเฉลยนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ไปที่ไฟล์ แล้วก็เซฟค่ะ ต่อไปเราจะทำการเปลี่ยนฟอนต์ตัวอักษรนะคะ ไปที่ Chrome ค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Code ไอ ดี ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะไป Copy Code ที่ แอป ดอท ซี เอส เอส ค่ะ Ctrl V แล้วก็บอกว่าช่วยเขียนโค้ดเพิ่มรูปแบบภาษาไทยตามฟอนต์ที่เราต้องการได้เลยค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้รูปแบบที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะคะ เมื่อโค้ดมาแล้วนะคะ เราก็ Copy ทั้งหมดเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ไปที่ แอป ดอท ซี เอส เอส นะคะ แล้วก็ Ctrl A แล้วก็ Ctrl V ค่ะ อย่าลืมเซฟนะคะ ไปที่ไฟล์แล้วก็เซฟค่ะ ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ คือรูปร่างที่เราทำครบทั้ง ห้า ข้อแล้วนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้จะลองทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ เมื่อเราตอบคำตอบนะคะ เราก็กด submit เมื่อเราตอบเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะบอกค่ะว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมและรับฟังขอบคุณค่ะ